การแบบ take time ใช้ชีวิตใช้ช่วงเวลาตรงนั้นด้วยกันให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะแบบอำลาตำแหน่งอะไรเงี้ย แต่อำลาเราก็ไม่ให้ไปไหนอยู่ดีอะเนี่ยก็ต้องยังอยู่แบบนี้แหละ นึกออกป่ะ เข้าไปแน่ รอดู fitting หนัง รอดูนะจ๊ะ จะได้เล่นหนังแล้ว ไม่ไปจนกว่าจะไล่ ถ้าอย่างนั้นก็รอไปเถอะค่ะ เธอก็ต้องอยู่กับฉันจนแก่หัวงอกฟันร่วง ใส่ฟันปลอม นึกออกชะ เลยถูก ต่อให้แกจะไปแต่งงานมีลูกมีผัว ต่อให้แกมีเมีย แล้วแกมีลูก แกคลอดลูก แกก็ต้องเอาลูกมาเป็นลูกคุณหนู จบ นึกออกปะ ถูก เห็นไหมล่ะ ไม่เคยว่าใครถ้าคนนั้นจะไปมีแฟน เพราะว่าดีมันเป็นการเปิดตลาด นึกออกไหม อุ้มอยากให้แฟนคลับ อุ้มไม่ อุ้มโอเคมาก ถ้าแฟนคลับของอุ้มทุกคนจะไปมีแฟน ถ้าไปมีแฟนก็ลากแฟน เห็นไหม เข้ามารักอุ้มด้วยกัน มันก็จะเพิ่มจำนวนคน นึกออกปะ พอสมมุติทุกคนมีแฟนกันเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม ก็แบบว่าให้เอาไปลากเพื่อนมารู้จักอุ้ม แล้วก็ให้เพื่อนของแฟนมาชอบอุ้มอีกที เห็นปะ เราก็จะขยายต่อไปเหมือนแชร์ลูกโซ่ เราจะใช้กลไกการตลาดเดียวกับแอมเวย์ นึกออกไหม นี่ดูแฟนไลฟ์อยู่เนี่ยนะฮะถูก ไอ้ลุกขึ้นไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำก่อน น้องสาวลุกขึ้นไปอาบน้ำก่อน พี่อุ้มช่วยหาแฟนให้หน่อย ถ้าพี่จะหาแฟนให้ใครสักคนได้พี่จะหาให้ไอซ์ก่อนอันดับแรกเลย แชร์น้องอุ้ม ไม่อยากมีใครกันนั่น ไอซ์ลุกขึ้นไปอาบน้ำก่อนอย่ามอม นี่อุณหภูมิเท่าไหร่หรอคะ20ค่ะ เออแต่ลูกคุณหนูจีบกันเองฉ่ำเลยนะ <laughs> ลูกคุณหนูมาจีบกันเองฉ่ำเลยนะ คบกันเองแล้วนะ งงมาก ไหนผู้ไหน รู้ ไม่รู้ ก็ลูกคุณหนูสวยจริง ไม่ทราบนะ อันแน่ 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 รู้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า มีเบฟอยากคบกันเองเลย ช่วงไหน กี่โมง ทุกคนไม่กดสินค้าของเราเลยนะ เฮ้ยรอบที่แล้ววันเกิดอุ้มไลฟ์ใช่ปะ อุ้มไลฟ์วันเกิดอุ้มใช่ปะตอนนั้น ใช่ไหมที่อุ้มเขาดาว เปลี่ยนเรื่องอะไรล่ะ วันนี้ไม่ใส่แว่นเหรอฮะ เปลี่ยนเรื่องไหนก็ ไม่ได้คบกัน บอสไม่ให้มีแฟน ปะหรือว่าบอสเขาเปลี่ยนละ วันเกิดอยู่ภูเก็ตนะใช่แล้ว ขนาดนอนยังติดแกมอ้าวเซพูดอย่างนั้นนะติดแกมอะไรนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ติดฟินเวอร์อยู่เห็นไหม บอสให้คบกันเองได้ช่วง คุณวัฒน์เศรษฐ์ หรอ พูดไปเรื่อย ฟินเวอร์ติดเวฟใช่ เมื่อวานสวยมากตกคนช้ำจริงเปล่าโอ้แสบตา จริงเหรอคะ วันเกิดตรงกับวันบินใช่ไหมใช่แล้ว ว้ายคุณนวัดเข้ามาดู <laughs> ทุกคนกดนะ กดตะกร้าน้ำหอมของคุณนวัดอิสระไกรศรีเดี๋ยวนี้ เร็วเร็ว เร็วเร็วทุกคน เร็วเร็วบอสเข้ามาดูบอสเข้ามาดูอย่าอย่าอย่าออมอย่าออมโบสโบส ทุกคนกดกดกดเดี๋ยวนี้กดเดี๋ยวนี้ทำให้ท่านเห็นเร็วๆขอคนละหน่อยเท่านั้นตอนนี้มี30ออเดอร์ขอ50ออเดอร์เร็วๆให้คุณนวัดตอนนี้เร็วๆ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 ขอร้องอย่าช้าเร็ว นี่จริงจังขอตอนนี้เดี๋ยวนี้